สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับ
Agri Sight EP ที่ 7 นะครับผมก็ตอนนี้เราอยู่กับพี่หมีครับ พี่หมีเป็นเจ้าของสวนเกษตรธรรมคุณนะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่ปลูกทุเรียนแล้วก็พวกไม้ผลอื่นๆ เช่น ทองหลางเงาะบลูเบอร์รี่อย่างนี้นะครับผมไงขอให้พี่หมีรบกวนอธิบายความเป็นมาของที่นี่สั้นๆนะครับผม
อ๋อก็ที่นี่นะครับมันจะอยู่เขตอีสานอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น นะครับ เมื่อ4 ปีที่แล้วเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นโกดังอะนะครับโกดังไว้เก็บสินค้าทีเนี้ยผมมาซื้อที่ไว้แล้วมันที่เหลืออยู่หลังโกดังนี่ประมาณสัก3-4 ไร่แต่มันก็เป็นป่าก็ทำการเคลียร์ดินก็เลยไปหาข้อมูลดู ในโลกโซเชียลทั่วไปเนี่ยเมื่อมั่นใจแล้วก็เอาละก็ทำการปลูกตั้งแต่4 ปีที่แล้วครับ
ครับ
นี่ก็คือต้นสายปลายเหตุที่ริเริ่มในการปลูกครับ
นั่นก็เป็นประวัติความเป็นมาสั้นๆนะครับของสวนเกษตรธรรมคุณที่นี่เองนะครับ ทีนี้ผมก็อยากจะทราบถึงปัญหาที่พี่หมีเจอครับในช่วงแรกๆ
อืม
มีปัญหาด้านไหนบ้างครับ ความท้าทายเงี้ย
ช่วงแรกๆก็คือปัญหาที่เจอเนี่ยสำหรับทุเรียนอีสานเราเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ต้องบอกตามตรงว่าหนึ่งแหละเราคนอีสาน
ครับ
คนอีสานเนี่ยไม่มีความรู้ในเรื่องของการปลูกทุเรียนเพราะฉะนั้นผมเอามาปลูกแรกๆเนี่ย ลงอยู่ที่30ต้นตายเรียบคือลง แรกๆนี่เราคิดว่าเอ๊ะมันไม่น่าจะยากเอาลงดินแล้วเนี่ยก็แค่ใส่ปุ๋ยรดน้ำ
ครับ
แต่มันไม่ใช่ใส่ปุ๋ยเยอะ รากมันก็เค็มมันก็ไหม้
ครับ
มันก็ตาย ก็เลยมาลองใหม่ นะครับลองใหม่เป็นก็ ลองใหม่ก็ลงทีละ5ต้น10ต้นเพื่อศึกษาไปด้วยคือความยากก็คือสภาวะอากาศแล้วก็แหล่งน้ำ
โอเคครับก็ประมาณนั้นนะครับ ผมชักอยากจะเห็นของจริงซะแล้วครับ ยังไงรบกวนพี่หมีพาผมไปเดินดูรอบสวนเลยนะครับ
ได้ได้ครับได้ครับ
โอเคครับไปกันเลย พวกนี้นี่คือต้นทุเรียนหมดเลยใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ใช่ครับใช่ใช่
อ่า
ไอ้นี่เนี่ย จะเป็น สายพันธุ์หมอนทองนะครับ
ครับ
ผมซื้อต้นมาปลูกนี่รู้สึกจะต้นละ500บาทต้น 500บาทนี่ก็สูงประมาณสักเมตร
อืม
ยี่เมตร30ประมาณเนี้ย
อืม
ทุเรียนต้นนี้2 ปีกว่าแล้วนะ2 ปี2 ปีกับอีก3 เดือน2ปีกับอีก3 เป็นหมอนทองครับ
อืม หมอนทองแล้ว
ใช่ใช่
ตัวนี้ก็หมอนทองเหมือนกันไหมครับ
ต้นนี้ก็หมอนทองครับต้นนี้ก็หมอนทองเหมือนกัน
แล้วสำหรับในเรื่องของดินและรากอะครับผมคิดว่ามันสำคัญยังไงต่อการปลูกทุเรียนบ้างครับ
โอ้ดินนี่สำคัญมากครับดินนี่สำคัญมากๆในการปลูกทุเรียนโดยเฉพาะทุเรียนอีสานนะครับแต่เราด้วยที่เราเลือก สภาพของดินไม่ได้
ครับ
เพราะเราปลูกตามถิ่นที่อยู่ของเรานะครับ
อืม
ตรงนี้มันจะเป็นดินทรายนะดินอีสานส่วนใหญ่เป็นดินทราย
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องดินนี่สำคัญมากเพราะว่ารากทุเรียนนี่มันเป็นรากลอย
ครับ
มันจะหากินอยู่เงี้ยครับตาม ใต้พงหญ้าตามอะไรพวกเนี้ยตามใบใต้ใบพวกเนี้ย
อืม ครับ
ถ้าดินมันไม่มีความชื้นเนี่ย ทุเรียนมันไม่โผล่ขึ้นมานะ
ครับ
มันรู้มันไม่มีอะไรกินถ้าโผล่ขึ้นมามันร้อนมัน ไม่โผล่อ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้น คือจะต้องหาอะไรคุมดินนะฮะคุมดินเอาไว้เพื่อให้มันชุ่มชื้นอยู่ตลอดเพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยมันระเหิดขึ้นมาเวลาเรารดเพราะอีสานนี่มันแล้งแล้วดินทรายไม่อุ้มน้ำนะนอกจากไม่อุ้มน้ำแล้วหน้าร้อนนี่ยังระเหิดได้ดีด้วยเพราะมันมีความพุนอ่ะเม็ดทรายอ่ะ
อืม ก็อย่างที่เราทราบกันนะครับว่า พื้นที่ตรงภาคอีสานของเราเนี่ยมันคือเรียกว่าดินร่วนปนทรายครับก็จะมีปัญหามีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างจากดินที่อื่นเงี้ยครับพี่หมีมองว่าพื้นที่ตรงเนี้ยเอาแค่ตรงน้ำพองก็ได้ครับมันมีลักษณะพิเศษยังไงแล้วมันต้องการเทคนิคการดูแลพิเศษยังไงบ้างครับ
อ๋อครับเรื่องดินนี่นะครับดินอีสานเนี่ยโดยเฉพาะที่เนี่ยที่เราปลูกอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็บอกส่วนใหญ่มันเป็นดินร่วนปนทราย
ครับ
แต่ผมว่าที่นี่มันไม่ใช่อ่ะมันค่อนข้างจะเป็นทรายล้วน <laughs> ถ้าบ้านเราก็เรียกว่าทรายขี้เป็ดอ่ะซึ่งคุณสมบัติของมันเนี่ยทรายเนี่ยก็คือมันไม่อุ้มน้ำอย่างฝนตกหนักอย่างเงี้ยน้ำมันก็ระบายซึมลงไปได้ดีแหละแต่เมื่อเวลาที่ฝนหยุดตกแล้ว ไม่ตกสัก 2-3 วันเนี่ยน้ำก็ระเหิดได้เร็ว แต่ทีนี้เราก็มาแก้ไขโดยการใส่สารปรับปรุงดินต่างๆแล้วก็คลุมด้วยพวกอินทรีย์วัตถุ ที่หาได้ตามถิ่นเรานี่แหละอย่าง หน้านี้นะครับเดือนพฤศจิกาเนี่ยมันเป็นหน้าเกี่ยวข้าวมันมีอะไรครับมันมีฟาง
อืม
เราก็เอาฟางมาคลุมนี่แหละมันต้องคลุมครับถ้าไม่คลุมนี่มัน เปลืองน้ำ
ครับ
นั่นแหละผมก็ทำมา 4-5 ปี อย่างต้นนี้ก็2 ปี 3 เดือนครับนี่ก็หมอนทองนะครับนะตั้งแต่ใช้ซูเปอร์แอดมาเนี่ยมันพุ่งดีเหลือเกินเนี่ยนี่คือผมซื้อต้นละ500มาปลูกนะครับเห็นไหมใบมันแข็งแรงเห็นไหมมันจะเขียวเห็นไหมครับดูลำต้นมันนะเนี่ย
อืม
ความสมบูรณ์มันจะออกเขียวๆเลยอ่ะแสดงว่าดินมันดีมากเนี่ยเห็นไหมหลักฐานนี่ซูเปอร์แอดยังอยู่เลยเนี่ยครับเนี่ยดูสิเนี่ย
ครับ
นี่ไงเห็นไหมตรงนี้น่าจะเป็นจุลินทรีย์บ้างเนี่ยเห็นไหมนี่
ครับ
จุลินทรีย์ตัวดีแล้วเนี่ยเห็นไหมคือสารปรับปรุงดินตัวนี้มันดีอยู่อย่างหนึ่งคือมันมีจุลินทรีย์ด้วยเนี่ย
อืม
เนี่ย ต้นนี้ก็แข็งแรงครับเนี่ยต้นนี้มันอาจจะอยู่บนโคกน้ำอาจจะน้อยไปหน่อยก็คือต้องเติมน้ำอัดเข้าไปอีกอันนี้ก็เป็นทุเรียนอีกสายพันธุ์หนึ่งที่พี่ปลูกเอาไว้นะครับเขาเรียกว่าสายพันธุ์หนามดำหนามดำหรือว่าแบ็คทอนอะไรเนี่ยมันเป็นทุเรียนสายพันธุ์ที่มาจากมาเลเซีย
อืม ครับ อ๋อแล้ว ครับ
เพื่อนเขาแนะนำให้ปลูกเขาก็บอกว่า มันให้ผลผลิตเร็ว3 ปี 4 ปีมันก็ให้แล้วแล้วมันเป็นพันธุ์เบาพันธุ์เบาก็คือลูกมันเล็กอ่ะ
ครับ อืม
1.6 ถึง 2.2 2.3 บ้าง ประมาณนั้นก็เลยลองมาปลูกดู
อืม
ปลูกมันก็ไม่ได้เขียวแบบนี้หรอกแรกๆอ่ะ
ครับ
พวกนี้มันใบไม่ใหญ่นะมันจะเป็นคล้ายๆมูซันคิงพวกเนี้ยทุเรียนของมาเลเซีย
ครับ
ใบมันจะไม่ใหญ่แต่ใบมันจะเยอะ
ยาว
มันจะเยอะเนี่ยถ้าเปิดดูเนี่ยมีแต่ ซูเปอร์แอดนะเนี่ยครับเห็นไหม นี่ไง ผงซูเปอร์แอด แล้วก็ตัดหญ้าคลุมไว้อย่างเงี้ย
อ๋อที่เล่าไปตะกี้ใช่ไหมครับ ว่าเป็นการคลุมดิน
ใช่ ใช่ใช่ต้องคลุม
อืมแสดงว่าทำกับ ทุกต้นเลย
ทุกต้นครับเพราะว่าดินมันเป็นดินแบบเดียวกัน
อ่า
ถ้าเราคลุมดินนี่จะดีมากแต่ก่อนคลุมนี่เราควรจะหากิ่งไม้มาสานนะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นความรู้ของทางด้านอาจารย์แกชื่ออะไรนะท่านอาจารย์วรพัฒน์หรือเปล่าที่เป็นระบบอะไรนะ
ครับ
ระบบชักลากอันนี้ต้องให้เครดิตแก
อืม ครับผม
ชักลาก ชักลากก็หมายถึงว่า สร้างสภาวะแวดล้อมให้มันเหมือนกับ เป็นป่าธรรมชาติที่ทุเรียนมันเคยอยู่ โดยการเอากิ่งไม้นี่แหละมาสานรอบๆกิ่งไม้มาสานรอบๆเพื่ออะไรก่อนที่จะใส่พวกวัสดุอินทรีย์ต่างๆลงไปนี่เพราะว่าถ้าไม่มีกิ่งไม้สานอยู่รอบๆเนี่ย
อ๋อ
เวลาที่เราเติมพวกหญ้าหรือพวกเศษวัสดุลงไปเนี่ย เวลารดน้ำมันจะแพ็คตัว
ครับ
แน่น พอแพ็คตัวแน่นแล้วเนี่ยจุลินทรีย์ตัวไม่ดีมันเกิดครับ นั่นแหละ
อืม
แกก็เลยแก้ไขโดยการใช้กิ่งไม้สานไปเยอะๆแล้ว กิ่งไม้สานแล้วค่อยเอาพวกเศษวัสดุใส่แล้วข้างล่างเนี่ยมันจะมีอากาศวิ่งเข้า
ครับ
เมื่ออากาศวิ่งเข้าเนี่ย มันจะมีจุลินทรีย์ตัวดีอยู่ได้
ครับ
ทั้งอาจจะจุลินทรีย์ธรรมชาติที่เขาทำกันหากันนี่แหละหรือเราจะซื้อ เพราะทางนี้คือซื้อเพราะไม่สะดวกหาพวกบาซิลัสซับติลิสก็เอามาใส่เป็นการ เป็นหนึ่งเมืองอ่ะเขาเรียกอ่ะหนึ่งเมืองอ่ะ
อ๋อ
โดยเฉพาะซูเปอร์แอดเนี่ยมันมีจุลินทรีย์อยู่แล้วง่ายเลย
ครับ
พอเราทำ คุมไว้แล้วเนี่ยเราก็หว่านเลย เปิดสปริงเกอร์ตามมันก็จะค่อยซึมไปจุลินทรีย์ก็จะเกิดอยู่ในนั้นแหละ
อืม ครับ
ตัวดีนะ นี่นะครับก็จะทำทุกต้น
อืมแล้วต้นนี้คืออะไรครับ
ต้นนี้คือบลูเบอรี่ครับบลูเบอรี่ก็เหมือนกันนะนี่
ครับ
เนี่ยบลูเบอรี่เนี่ยดูสิ เนี่ย เห็นอะไรไหมครับเนี่ยเห็นไหม นี่ซูเปอร์แอดครับเห็นไหมเนี่ย
ซูเปอร์แอช
เนี่ย แล้วก็คลุมไว้แค่นั้นเองไม่ยากนะครับนะไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรนะเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งเนี่ยมันทำงานไม่ซับซ้อน มันไม่มากเรื่องอ่ะ เพราะปกติเนี่ยไอ้บลูเบอรี่เนี่ยเห็นมันเกิดง่ายอย่างนี้นะมันหน้าฝนไม่ธรรมดานะ
อืม ครับ ดูแลยาก
มันเหลือง
อืม
เพราะมัน ดินมันเป็นกรดนะหน้าฝนน่ะแต่นี่ดูสิคุณดู
ครับ
หน้าฝนมัน <laughs> เหลืองที่ไหน
ใบเขียว
แต่ก็มีเหลืองบางต้นนะเพราะว่ามันเป็นที่ลุ่มน้ำแล้วเวลาน้ำมันขัง
อ่า
หลายวันอย่างเงี้ย
ครับ
น้ำขังนี่ ธาตุอาหารมันก็ฟูขึ้นมาแล้วมันก็ลอยไปตามน้ำมันก็มี
อืม
แต่ส่วนมากต้นที่มันไม่โดน น้ำไปนี่มันก็จะอยู่ประมาณนี้
นั่นก็เป็น พืชอีกหลายๆชนิดที่พี่หมีได้มีการปลูกนอกเหนือจากทุเรียนนะครับ
อืม
ทีนี้เห็นตั้งแต่เกริ่นมาตอนแรกแล้วเห็นว่าน้ำเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากใช่ไหมครับต่อ
อืม
เกษตรกรรมไม่ว่าจะไม่ใช่แค่ที่นี่หรอกแต่ว่ากับทุกที่กับหลายๆสวนทีนี้ผมอยากจะถามพี่หมีว่าที่
ใช่
สวนเกษตรธรรมคุณที่เนี่ยครับมีการ วางระบบน้ำยังไงให้เหมาะกับพื้นที่ตรงนี้บ้างครับ
อืม อืมอืมไปเดี๋ยวไปดูระบบน้ำกันแล้วกันครับเนาะ
โอเคครับ ตรงนี้นี่คืออะไรครับพี่หมี
อ๋อตรงนี้คือระบบน้ำครับ
ครับ
ระบบน้ำเราก็ใช้ ปั๊มนะครับปั๊มน่าจะ2แรงครับ 2.2 2.2 HP power 2.2 แรงม้า
ครับ
นะครับก็อันนี้เป็นน้ำที่ใช้เนี่ยเป็นน้ำดิบ
ครับ
น้ำเขาเรียกน้ำอะไรน้ำส่งเสริมการเกษตรแต่จริงๆแล้วเนี่ยการทำทุเรียนเนี่ย เราจะอาศัยเฉพาะน้ำ ของทางเทศบาลหรือของราชการไม่ได้
ครับ
เพราะว่าถ้าปีไหนเนี่ยสภาวะอากาศมันแรงมาก
ครับ
สมมติว่าเขื่อนเขาไม่ปล่อยมาอย่างเงี้ย เขาก็คงจะปล่อยให้กับอุปโภคบริโภคก็ส่วนใหญ่เกษตรอาจจะเป็นรองไว้ก่อนอย่างเงี้ย เราควรจะเจาะบาดาลนะครับนะ
อืม
แต่นี่ปัญหามันก็บาดาลนี่ยังไม่ได้เจาะก็คงจะเป็น step ต่อไปถึงจะได้เจาะ
ครับ
ครับนี่ก็มาดูแหล่งน้ำครับเนี่ย ก็ไม่ได้เยอะ
มี
นี่ก็คือเขาจะปล่อยมาไง
อย่างที่บอกไปตอนแรกใช่ไหมครับว่า
ใช่
ทุปลูกทุเรียนนี่ว่าจะต้องมีแหล่งน้ำ
ใช่แหล่งน้ำนี่
ไม่งั้นปลูกไม่ได้
ไม่ได้ครับถ้าจะปลูกเชิงแบบ ธุรกิจอ่ะ
แล้วโทษนะครับแล้วมันเกี่ยวกันยังไงครับคือ พื้นดินจะสมบูรณ์ขึ้นถ้ามีแหล่งน้ำนี้เหรอครับหรือว่ายังไงเอ่ย
ใช่ครับเพราะว่าพืชทุกอย่างอ่ะ มันต้องการน้ำทั้งนั้นเนี่ยปัจจัยหลัก
อืมอืม
ทุเรียนนี่คือต้องรดน้ำนะครับนะ
ครับ
รดน้ำทุกวันหรือ2วันหรือ3วันขึ้นอยู่กับสภาวะอากาศถ้าความชื้นในอากาศน้อย
ครับ
แล้วร้อนอย่างเงี้ยก็ควรจะรดน้ำรดทุเรียนนี่คือรดทุกวัน
ครับ
อย่างหน้าฝนอย่างนี้ความชื้นในอากาศมันเยอะ ก็อาจจะ3วันครั้ง
ครับ
หรืออาจจะไม่ได้รดเลยเพราะว่าถ้าฝนมันตกฟ้ามันปิดอย่างเงี้ย นั่นคือปัจจัยของการดูแลทุเรียนแต่ละห้วงของสภาวะ
อืม ครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ Agri Sight EP7 แล้วนะครับผมก็มี2คำถามสุดท้ายมาถามพี่หมีครับว่า สมมุติคนที่กำลังดูอยู่อะครับเขาอยากที่จะปลูกทุเรียนแล้วก็เป็นเกษตรกรที่อยู่ในอีสานนี่แหละ
อืม
ครับ ก็ควรจะเริ่มจากอะไรก่อนบ้างครับ
ปลูกทุเรียนอีสานเนี่ยนะครับมันจะท้าทายอยู่ก็คือเรื่องของดินนะครับอย่างที่บอกว่าดินบ้านเราเนี่ย
ครับ ครับ
มันเป็นดิน ร่วนปนทรายแต่มันร่วนมันน้อยอ่ะ ส่วนมากจะเป็นดินทรายซะส่วนใหญ่ สำคัญนี่ก็คือเรื่องของน้ำคุณจะต้องหาแหล่งน้ำนะครับ ต้องอยู่ใกล้ถ้าไม่อยู่ใกล้แหล่งน้ำเนี่ยคุณก็ต้องวางแผนเรื่องของบาดาล
อืม
เมื่อได้น้ำได้ดินแล้วเนี่ย คุณถึงมาเลือกพันธุ์ทุเรียนนะครับว่าคุณจะปลูกพันธุ์ไหน อย่างพันธุ์ที่เขาปลูกแล้วเขาบอกว่ามันคุ้มเนี่ยก็คือหมอนทอง
ครับ
เพราะว่าหมอนทองนี่มันน้ำหนักมันได้
ครับ
ถ้าเป็นพันธุ์อื่นเนี่ยมันจะเป็นพันธุ์เบาลูกมันจะเล็ก นะครับปัจจัยก็มีน้ำมีดิน แล้วก็ต้นพันธุ์แค่นั้นเองเพราะทุเรียนนี่เป็นพืชที่ต่างจากพืชอย่างอื่นอย่างมากมันดูแลยากถามว่าดูแลยากไหมมันก็ไม่ยากครับ คือคุณต้องตั้งใจที่จะปลูกจริงๆคือคิดว่าจะทำทุเรียนเนี่ยคุณก็ต้อง ต้องใส่ใจมันเต็มที่อ่ะถ้าใครจะปลูกเป็นเชิงธุรกิจเนี่ยทุเรียนนี่คือมันไม่ได้ให้ผลภายในปี2ปี
ครับ
อย่างสายพันธุ์หมอนทองนี่คือเอา5ปีขึ้นเลย
อืม
ในช่วง5ปีเนี่ย ต้นทุนคุณเนี่ยคุณ รอทุเรียน5ปีเนี่ยมันไม่ไหวคุณอาจจะแซมด้วยกล้วย
อืม
หรือ พืชอะไรบ้างอ่ะที่มันล้มลุกแล้วมันขายได้อันนี้คือในทางที่ถ้ามันแบกถึง5ปีไม่ไหวจริงๆค่าใช้จ่ายเยอะก็อาจจะหาพืชพวกนี้เสริมโดยการหาข้อมูลใน โลกโซเชียลนี่แหละ
อืม
ส่วนของผมนี่คือผมชอบปลูกไปเรื่อยๆผมเลยไม่ได้คิดถึง ต้นทุนพวกนี้ไม่ได้คิดว่าเอ้ยมันจะคืนทุนตอนไหนหรือว่ามันจะคุ้มค่ายังไงคือผมปลูกไปเรื่อยๆพยายามแสวงหา พวก ปุ๋ยหรือพวกสารปรับปรุงดินเนี่ยที่มันตอบโจทย์หรือที่มันก็เรียกว่าที่ราคามันเข้าถึงอ่ะ เพราะว่าทุเรียนมันระยะยาว
ครับ
อันนี้คือสำคัญมาก
อ่ะทีนี้คำถามสุดท้ายสมมุติว่ามีคนปลูกไปแล้วเนี่ยครับ
ครับ
กำลังเริ่มปลูกเลยแล้วก็เจออุปสรรคมากมายอย่างที่พี่หมีพูดนี่แหละแล้วเขาตัดสินใจแบบว่าอ่ะยังไม่ตัดสินใจแต่กำลังท้อแท้อยู่ เนี่ยครับว่าจะปลูกต่อดีไหมอะไรเงี้ยมีอะไรอยากจะฝากถึงเขาบ้างครับ
โอ้มันเป็นเรื่องธรรมดาครับพวกนี้มัน ปลูกทุเรียนแล้วมันตายเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาครับหนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเราไม่ได้เกิดมากับทุเรียนครับโดยเฉพาะอีสานเนี่ยเกิดมาเจออะไรครับข้าว
ใช่
พ่อแม่ทำนาทำไร่อ้อยมันสำปะหลังเรื่องนั้นเราไม่แพ้เขาแต่ถ้าถามเรื่องทุเรียนอย่างเงี้ยเรามีความรู้น้อยมันตายก็ธรรมดาอย่างที่บอกไงถ้าคุณคิดจะปลูกเนี่ยคุณต้องมีจิตใจที่เด็ดเดี่ยวแล้วว่าคุณจะทำมันคุณก็แค่ลงมือทำตายมันเป็นปัจจัยธรรมดาอยู่แล้วครับเพราะว่าเราไม่เชี่ยวชาญของผมนี่ปลูกใหม่ๆนี่อย่างที่ผมเคยบอกว่า30ต้นนี่ตายเรียบเพราะอะไรเพราะคิดว่าปลูกลงดินแล้วเนี่ยก็แค่รดน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยมันต้องโตสิปรากฏว่าไม่ใช่ครับใส่เยอะรากมันเน่ามันไหม้ครับรดน้ำเยอะก็รากเน่าผมก็เลยต้องหันมาดูเอ๊ะเรามันพลาดตรงไหนว่าคนอื่นเขาก็ปลูกสวยนี่หว่าก็เลยมาหาข้อมูลเรื่อยๆทีนี้ก็ไม่มีตายแล้วครับก็แค่นั้นครับไม่มีอะไร
อ้อย มัน ครับ อืม อืม ครับผมก็Agri Sight ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับก้าวผ่านปัญหานี้ไปแล้วก็อยากให้ทราบว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับที่จะมีตายบ้างไม่เป็นอย่างที่เราคิดบ้างแต่พยายามเรียนรู้จากความผิดพลาดแล้วก็พยายามศึกษาให้ดีขึ้นครับผมแล้วก็เราก็จะรู้จักพืชพันธุ์ของเรามากขึ้นแล้วถ้าเกิดใครอยากนำ Super Ash ตัวนี้ไปลองใช้ครับสามารถมาติดต่อกับพี่หมีได้เลยใช่ไหมครับ
ครับครับใช่ใช่เพราะว่าผมปลูกทุเรียนนี่จะอยู่หลังโกดังนะครับนะโกดังเพราะฉะนั้นก็ใครต้องการนี่ก็คือสามารถเข้ามาดูในลิงก์ในของทาง
ครับ
น้องเขาแนะนำมาได้เลยครับ
เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างให้นะครับผม
ครับครับ
ก็ใครที่อยู่ตรงตำบลกุดน้ำใสหรืออยู่ใน บริเวณอำเภอน้ำพองนะครับสามารถมาซื้อ Super Ash ไปลองใช้ได้นะครับราคาไม่แพงเลยครับผม
หรือจะเข้ามาขอคำแนะนำได้นะครับ
ครับมารับคำปรึกษาก็ได้
ผมก็ไม่ได้ว่าจะเชี่ยวชาญมากนะครับเพราะว่าเชี่ยวชาญจริงมันต้องเป็นผลก่อนแต่นี่คือผมสามารถปลูกแล้วให้มันโต
อืม อืม
เพราะผลก็ยังไม่รู้หรอกว่ามันเป็นยังไง
ครับ
เพราะมันยังไม่ถึงที่สุดแต่สามารถแนะนำได้ครับแนะนำได้
โอเค ก็ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่หมีมากนะครับ
ครับครับ
ที่พาพวกเรา Agri Sight มาชมสวนเกษตรธรรมคุณยังไงวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ